โอเคนะครับก่อนที่เราไปรับชมคลิปนั่นเองนะครับก็ฝากเพจนะครับกันนิดหนึ่งนั่นเองนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเป็นเพจฝากขายรหัสไลน์เรนเจอร์แล้วก็เพจขายรหัสนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากฝากขายรหัสไลน์เรนเจอร์นะครับก็ค่าฝากฟรีนะครับไม่มีค่าฝากนั่นเองนะสามารถไปฝากขายกันได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะขายรหัสราคาร้อนก็สามารถทักไปที่ลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปเลยขอบคุณมากที่รับชมนะครับไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้กันด้วยเลยนั่นเองนะครับก็ผมจะไม่พูดอะไรมากหน้าคลิปนะก็จะเป็นแบบว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุ่มแบบเพียวๆแล้วผมจะไม่พูดนะอ่ะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อดีไก่ป้ายเหลืองนั่นเองนะครับนี่ผมมีเพจนั่นเองนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนั่นเองนะซึ่งท่านผู้ชมนะสามารถเข้ามาชมเว็บไซต์ได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนั่นเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้นะคือท่านผู้ชมนะสามารถกดซื้อสินค้าแล้วมันจะเด้งไปหน้าผมเลยแล้วก็มีรหัสแจกฟรีด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากได้รหัสแจกฟรีเนี่ยก็สามารถมาเอาเพจผมได้นั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่พร้อมจะรับชมคลิปแล้วเนี่ยก็ฝากกันกดไลค์นิดนึงนั่นเองนะครับผมเป็นกำลังใจนั่นเองนะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากไปซื้อรหัสก็ไปซื้อกันได้ลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนะโอเคนะครับไปรับชมคลิปได้เลยครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะครับผมที่ผมจะรวมการสุ่มนะครับทั้งหมดไม่รู้กี่รอบนะไม่รู้ผมจะคิดได้เท่าไหร่กี่รอบดีนะครับแต่เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มรีกันเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยอยากจะฝากขายรหัสหรือว่าอยากจะขายรหัสนะครับราคาร้อนก็มาฝากขายกันได้นะเพจนัสวงการนั่นเองในเพจนี้เลยนะไป search ที่ Google ได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ เช็คสต็อกแล้วนะครับผมจะทำไก่บี้มาขายแล้วก็พวก นี่นะแบบนี้แหละนะครับก็คือจะมีแจกฟรีด้วยนะอ่ะสำหรับใครที่พร้อมกันแล้วก็ฝากกันกดไลค์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะ ดูคลิปนะก็เป็นกำลังใจให้กันเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับยังดีนะอ่ะโอเคนะปะเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับมาดูกันว่า5 ID แรกเราจะได้อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับจริงๆผมรีได้เพิ่มนะคือแบบคอมผมมันยังทำเขาเรียกไงอะยังไม่เต็มเลยนะครับผมยังไม่เต็มแบบระบบเลยแต่ว่าผมไม่อยากทำงานเยอะนะครับผมก็เลยแบบว่าเอาแค่นี้ไปก่อนนะปุ๊บมาดูเฮ้ย <coughs> รอบแรกก็ออกเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยออกง่ายไปหรือเปล่า เฮ้ย ง่ายไปหรือเปล่า5ตัวเองนะ เฮ้ยถ้าได้2ตัวนี้แบบเวอร์เลยนะโคตรเวอร์อะ มาโอเคครับรอบ2มาละมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะใครแบบกดไลค์เนี่ยขอให้ดวงดีเลยขอให้ผมได้เลยเดือนเนี้ย มา ตัวที่2นั่นเองนะครับไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวผมตัดคลิปไปนะครับผมโอเคนะครับสำหรับรอบ2นะอ่ะมาต่อกันเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอพวกตัวหลักๆมาก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะเพราะผมไม่รู้เป็นไรนะผมชอบมากเลยนะตัวเนี้ยมันเหมือนเลมนะครับผมเลยต้อง จัดบ่อยหน่อยนะครับผมใครที่เปิดเห็นแล้วรำคาญหน่อยก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวขอแบบจัดตัวนี้สักประมาณสัก30รอบแล้วกันวันนี้นะครับขอเพิ่มอีกสัก20รอบนะโอเคปะ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ อาจจะเหนื่อยก่อนอะไรเงี้ย ฮึบมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มานะครับรอบแรกนะ พลาดไปนะครับผม มารอบ2สัก5ดีมันต้องออกไซส์ดีหนึ่งแหละ มาเนี่ยผมอันนี้ก็เป็นเว็บนัดวงการนั่นเองนะครับ ก็ขาย ID นั่นเองนะ แต่ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะอัปเดตใหม่ละ อัปเดตราคาตัวใหม่นะ ออกสักตัวหรือเปล่า ตัวท้ายมีลุ้น ไม่มีนะครับผม นี่มา นะครับผม ไปดูดีต่อไปเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ รอบ3 เดี๋ยวเราแบบว่าขอลดจำนวนจอนิดหนึ่งนะ ก็ตอนนี้นะครับขอเป็น4จอนะ มันลื่นกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราสุ่มเป็นตัวนี้เลยนะครับ ขี้เกียจรอละนะ ก็ขี้เกียจรีนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพักละ จะรีอีกไม่กี่จอนะครับ ก็ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับ ต้องมาดูกันอีกทีนะ โอเค ฮึบ ไม่มีสักตัวที่ออกเลย นะครับผม ช่วงนี้ก็เกลือๆหน่อยนะ กาชาเนี่ยผมสุ่มไอดีหลักไปแบบหมดเยอะมากเลยไม่ออกเลยนะ นะครับ มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะ 5ตัวสุดท้ายนะ ฮึบ เฮ้ย ออก ตอนนี้เป็นตัวแจกฟรีนะ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยมาเอาได้นะ ทักเพจมาได้เลยนั่นเองนะครับ ได้ตัวแจกฟรีมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา ทำการ ไปลุยดีต่อไปเลย โอเคนะ มารอบต่อไปนะครับผม รอบนี้ก็ รอเข้าอีกเช่นเคยนะ เปิด4รอบนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะ ผม ดูว่าตัวอะไรดี ตัวนี้ก็ได้ มา ไม่เก่ง ไม่เกี่ยง ไม่ใช่ ไม่เก่ง ไม่เกี่ยง โอเคนะ มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ สำหรับรอบนี้นะ โอเค นะครับผม มา สักตัวไหม ปึ๊บ ข่าวนานนึกว่าจะออก โอเคนะรอบต่อไปนะครับ ก็หวังว่าจะออกสักตัวละ มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้โห ไม่ออกรอบนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปรอบต่อไปกันเลยนะครับ โอเค มาต่อนะครับผม สำหรับรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ โอเคปะ กดกาชากันเลยนะครับผม รอบนี้เดี๋ยวขอมาเล่นตัวนี้กันบ้างนะ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะ นะครับ ผมคิดว่าจะสุ่มสักประมาณสัก 30-40 รอบนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า นะครับผม สักกี่ตัวนะ ตัวมา เฮ้ย โอ้ย แจ๋ว เฮ้ย ได้ร่างอัลต้า เย็ดเข้ ตัวสุ่มตัวเพิ่มโอกาสอีกตัว แต่ได้ร่างอัลต้าอีกตัวเนาะ แปลก เฮ้ย แต่ก็ดีนะ โอ้ หายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยเลยวันนี้ ได้บาลอนได้ เย็ดเค บาไฟมา โคตรแจ่มมา โอ้ย มีกำลังใจดีเลย โอเค
มารอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมมา
เดี๋ยวไปเบิร์นที่ ID ต่อไปเลยนะครับ
สุ่มกันนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> เป็นวันใหม่แล้วนะครับมาเอาตัวนี้ก่อนเลยนะ ไม่รู้เป็นไรนะชอบ <laughs> ถึงแม้ตัวมันจะถูกแต่ผมชอบมากกว่าไงดูมันเหมือนเล็มอ่ะผมว่ามันโหดนะตัวเนี้ยโหดกว่าตัวแบบว่าไอนะครับผมนะ โหดกว่าตัวหลักอีกนะ ตัวรองคู่เนี้ยเอ้ยรอบเนี้ย โอเคได้มูนแคชเชอร์มานั่นเองนะครับปะต่อเลย มาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ รอบนี้ ตื่นเช้ามาแบบรอบแรกเลย ขอแจ่มๆสักหน่อย ปึ๊บ ไม่ออกนะครับผม โอเคนะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวสุ่มตัวนี้ยาวๆเลยแล้วกันนะ โอเคปะ เดี๋ยวไป รับเลย รับชมคลิปต่อไปมาต่อกันต่อนะครับ
โอเคมาเลย
ก็เป็นรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ สุ่มเรื่อยๆนะ นะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนก็ไปซื้อรหัสกันได้นะครับ เอามาให้อัพคอมนั่นเองนะครับ เดี๋ยว มีแผนจะอัพคอมอยู่แต่ว่าไม่รู้ตอนไหนนะ ตอนนี้ผมอัพแค่แรมไง ประเด็นนะ นะครับ คือแรมน่ะเหลือๆนะครับผม เฮ้ย ท่านไอมา 7K มา รายละ 90 บาท <laughs> โอเคนะ ก็มีแผนจะอัพคอมอยู่นะ ก็เดี๋ยวดูเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าจะเอาสเปคอะไรดีนะครับ เอามาเปิดสักหลายๆจอหน่อยนะครับ มา โอ้โห ได้ท่านไอตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะครับผมรอบนี้นะ โอเคนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูไอดีต่อไปกันเลยนะครับ
นั่นเองนะครับผม
หลายรอบแล้ว <laughs> ไม่รู้จะเปิดเสียงหรือเปล่านะ อาจจะปิดเสียงให้แบบเปิดเพลงฟังยาวๆนะ อันนี้พูดไว้ก่อน ช่างมันนะ อัดเสียงไว้ก็ดี มาหรือเปล่า โอ้โห เซลลี่หมวกแดงนะ ดีที่สุดในรอบนี้นะ เดี๋ยวมาดูรอบต่อไปว่าจะได้อะไรหรือเปล่า หวังว่าจะได้สักอย่างละกัน สักตัวมา สักตัวมาให้แบบมีกำลังใจรีหน่อย ให้ได้คอมหน่อย โอ้โห ไม่ออกเลย <laughs> โอเคนะ ไปดูรอบหน้าเลยนะครับ โอเคนะครับ มาสุ่มกันต่อนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะเป็นสุ่มตัวนี้แทนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมคาดว่าตัวนี้มันโหดกว่าตัวไอซ์นั่นเองนะครับ ตัวหลักนั่นเองนะ ตัวรองคู่โคลาโบเนี่ยโหดมากๆเลยนะครับ คือมันตีแรงมากๆเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะ พูดจริงเป็นสายพลังที่ตีโคตรแรงเลยใช่ปะ มันเป็นสายพลังปะ เฮ้ย นั่นไง ผมว่าแล้วมันต้องออก เฮ้ย ออกดีจริงนะเนี่ย รัวๆเลยวันนี้ได้ตังค์เยอะเลย ได้เอาไปอัพคอมเร็วๆนี้แหละ <laughs> สำหรับใครที่แบบสนใจก็อย่าลืมไปนะ อุดหนุนนะ เดี๋ยวจะใส่ไว้หน้าโปรไฟล์ สวยสวยได้อีกหนึ่งตัวละ โอเคครับผมก็ อ่ะ ไปลองจอต่อไปเลย
โอเคนะครับ มาต่อกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวอัลเบโดเหมือนเดิมนั่นเองนะ โอเคนะ หรือว่าไอดีวะ อัลเบโดดีกว่านะครับผม ไอมีเยอะละนะครับ โอเคมาต่อกันเลยนั่นเองนะครับ จริงๆอยากให้ตัวคู่เทพสองตัวนี้มันอยู่ตัวเดียวกันนะ แต่ว่ามันไม่มา มันก็เสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องมาสุ่มแยกอย่างนี้มันก็เสียอารมณ์ โอเคไม่ออกนะครับ รอบแรกมารอบ2ต่อเลยนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่ารอบนี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะออกนะครับ อยากให้ออกแบบสีดีเหมือนกันเนาะ ถ้าออกสีดีเหมือนกันโคตรเท่อะ บอกเลย แต่โอกาสน้อยนะครับผม เฮ้ย ได้เซลลี่ได้บัญชีนะ ตอนนี้เอาไปแจกดีกว่านะครับผม โอเคปะ เดี๋ยวไปดูไอดีต่อไปเลยนะครับ มา โอเคนะครับ ต่อกันอีก10ตัวนั่นเองนะครับผม ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะ มาดูกันว่าจะได้ท่านไอซ์หรือเปล่านั่นเองนะครับ แต่ว่าอยากได้ออกสัก4จออะไรเงี้ย วันนี้จะพักเลยนะ ถ้าออกอีก4จอเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมเอาสัก4ตัวแล้วกันนะ เพิ่มอีก4ตัว เดี๋ยวพักละ โอเค รอบนี้ยังไม่ออกนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่ารอบนี้นะครับ มา
ขอสัก4ตัวนะวันนี้นะ คุ้มเลยวันนี้คุ้มละ4ตัวในวันละ4ตัววันละ4ตัว ปึ๊บโอ้โหไม่ออกโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูรอบต่อไปเลยโอเคนะครับมาต่อกันนั่นเองนะครับสำหรับรอบนี้นะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมขอสุ่มเป็นตู้ไอแล้วกันนะครับนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่ามันออกแบบออกเยอะกว่านั่นเองนะโอเคนะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะสำหรับรอบนี้นั่นเองนะครับผม โอเครีมาหลายรอบละขอสักตัวเหอะ สวยได้ตัวแจกฟรีนะครับก็ได้แจกฟรีตัวหนึ่ง <laughs> นะครับผม โอเคนะ มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรขอแบบตัวแจ่มๆหน่อยเอาไปขาย โอ้โหไม่ได้นะครับได้ตัวแจกฟรีนะโอเคนะครับก็ ไปดูจอต่อไปกันเลยนะครับโอเคนะครับ
มา
รอบที่54ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะ ผมมาไกลเหมือนกันนะมาครึ่งทางแล้วเดี๋ยวผมจะสุ่มสัก100รอบเลยคลิปนี้มา ต่อเลยนะครับโอเคหวังว่ารอบนี้จะได้ตัวแบบดีๆแจ่มๆให้หน่อยนะ นะครับ ผมก็กินขนมปังไปนะผมไปกินขนมปังไปอ่ะชาก็น่าจะติดคอนะ แล้วมันจะเป็น rate แบบว่า rate 7ดาวแล้วตอนเนี้ยออกแค่7ดาวเลย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> โอเคนะ มา ไม่ออกออกเป็นฮอลัส ตัวใหม่เหมือนกันนะตอนนี้แต่ว่าใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเครอจอต่อไปเลยนะโอเคนะมาต่อนั่นเองนะครับรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่จัดตัวนี้กันไปเลยนั่นเองนะครับตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะอ้าวแล้วตัวนี้ลืมรับ
โอเค
<laughs> ลืมรับตัวโอ้จบแล้วเดี๋ยวไปรับก่อน โอเคนะ มาดูกันจะได้ตัวอะไรหรือเปล่าไม่ได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสุ่มตัวนี้ต่อเลยละกันนั่นเองนะครับผมมาเฮ้ยได้ฮอลัสอีกแล้วโอ้โห แต่ rate ยังไม่แย่นะ rate ยังมีแบบตัวอื่นบ้างนะตัวแบบเก้าตัว8ดาวนะ ยังไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ rate ยังไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะครับยังพอสมได้อยู่นะครับผม มา โอ้โหไม่ออกโอเคนะเดี๋ยวไปดูจอต่อไปเลยนะโอเคนะมาต่อกันเลยนั่นเองนะครับไม่รู้รหัสที่เท่าไหร่แล้ว
โอเค
<laughs> มาต่อกันที่อัลเบโดเหมือนเดิมนะคนหาเยอะมากๆนะครับตัวนี้นะเหมือนเลมนะ คนชอบเลมเยอะก็เลยหากันเยอะแน่นอนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเปิดอัลเบโดยาวๆเลยละกันนะสำหรับคลิปนี้นะ โอเคนะครับ ตัวไหมโอ้โหไม่ออก โอเคนะ มาดูกันต่อไปนะว่าจะออกสักตัวหรือเปล่านะครับตอนนี้นะ ขอออกสักตัวเถอะ อยากได้ละ โอ้โหไม่ออกเลย <laughs> ออกเบานะผมแบบ double โอเคนะเดี๋ยวไปดู ID ต่อไปเลย
มาโอเคนะครับมาต่อกันเลยนั่นเองนะครับ
มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับรอบนี้หวังว่าจะได้สักตัวนะรีมานานแล้วยังไม่ได้เลย โอเคนะครับ ก็ใครอยากจะสนับสนุนก็ไปหาซื้อรหัสกันได้นั่นเองนะครับช่วยผมอัพคอมนั่นเองนะ นะครับเดี๋ยวจะอัพแบบว่า CPU แล้วตอนนี้รู้สึกว่า CPU มันจะค่อนข้างที่จะคอน้อยไปหน่อยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าได้คอเยอะกว่านี้น่าจะเรียดีได้ลื่นขึ้นนะเพราะตอนนี้แรมผมอะไรเนี่ยมันโอเคหมดละ นะครับผม โอ้โหไม่ออกสักตัวเลยนะครับผม รีนานจัด โอเคนะก็ไปดูจอต่อไปเลยนะครับ
โอเคมาต่อกันนะครับสำหรับ ID ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ มาขอสักทีเถอะอัลเบโดมาออกมาหน่อย สักทีเถอะขอสักไอดี โอ้โหไม่ไหวสุ่มมาเยอะ มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะครับ โอ้โหไม่ออกเลย <laughs> เออตายตาย สงสัยจะหมดเลท สงสัยจะหมดเลทแล้วตอนนี้ ออกสักหน่อยเว้ย มาไหนมาไหน ฮึบ โอ้โหออร่ามาโอ้โหมาทำไมเนี่ย ตัวแจกฟรีอีกละ โอเคนะเดี๋ยวไปดูกันที่จอต่อไปเลยนะครับมาต่อกันยามดึกนะโอเคเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อเลยนะครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่ากดผิดจอเฉยเลย
โอเคนะครับ
<coughs> ซิงค์จอไว้กับจอตัวอื่นนะ <laughs> แล้วก็พีโต้จบเลยนะครับอ่ะตอนนี้ได้บาบยศนะครับเดี๋ยวดูตัวอื่นว่าจะได้อะไรอีก3ตัวนะยังพอมีหวังอยู่นะ อ่ะขอแบบตัวเด็ดๆหน่อย โอ้โหเกลือจัด แต่อยากแบบทำคอนเทนต์แบบป้านไอดีแล้วแบบสุ่มแบบตัวไอดีละ100ใบอย่างเงี้ยน่าหนุกนะ อย่างนั้นนะครับผมน่าหนุกอยู่นะ โอเคเดี๋ยวช่างมันนะ <coughs> มาสุ่มกันได้อะไรสักตัวไหมโอ้โหฮิเมะได้บาบยศ2ตัวนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูไอดีถัดไปเลยนะครับผม โอเคนะครับมาต่อกันเลยนะ อ่ะโอเคมาตอนนี้หาจอก่อน โอเคกดไปเลยนะรอบแรก ขอสักตัวเหอะตอนนี้รีมานานมากๆเลยตอนนี้แบบ รู้สึกเหนื่อยๆแล้ว คือไม่ได้เลยนะครับได้แต่ช่วงเช้าๆนะ <coughs> ออกเยอะช่วงเช้าๆสักตัวไหมโอ้โหไม่มีเลย ออกยากมากนะครับผมนี่แหละถึงผมถึงขายแพงนะก็เลยแบบว่า มันหายากนั่นเองนะครับผมก็เลยแบบว่าขายแพงนิดนึงนะครับหาตังค์ไปอัพคอมเนาะ คลิปนี้อาจจะบนอัพคอมเยอะหน่อย โอ้โหไม่ออกอีกแล้วนะครับผมโอ้โหออกยากจริงเดี๋ยวรอบหน้าลองเปลี่ยนภาษาใหม่นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวไปดูจอต่อไปเลยนะครับ มาโอเคนะครับมาต่อกันนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคจออยู่ไหนอะหาจอไม่เจออีกละ มาขอร้องอะสักอันสักตัวนะ ออกมาหน่อย ออกมาสักตัวให้เห็นหน่อยไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานานละ เรามาดูกันจะได้หรือเปล่าอึ๊บ อีนั่นไงต้องออกได้บัญชีด้วยได้บัญชีเดี๋ยวไปแจกนะครับผมอ่ะ โอเคนะได้บัญชีเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับไม่แย่นะอ่ะ โอเคนะครับผมก็ อ่ะวันนี้อาจจะพอละ เหนื่อยนะครับผมหาทำอะไรอย่างอื่นดีกว่า เอ้ยได้แซลลี่หมวกแดงสวยนะครับผมได้ เจ้าตัวของอัลเบโดมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมสำหรับรอบนี้นะ ก็รีมาหลายรอบเหมือนกัน
โอเคอย่างไรก็ได้นะครับผมอ่ะ นะครับผมประมาณนี้นะได้ ดาวินชีมา1ตัวนั่นเองนะครับผม หรือว่า จะไม่เอาดีวะ ดาวินชีไม่เอาดีกว่าโอเคนะเจอกัน จอหน้าเลยนะครับผมโอเคนะครับตามมาติดกับรอบต่อไปนะอ่ะขอสักทีขอสักตัวก่อนนอนละกันวันนี้นะ ก็ ดึกมากแล้วตอนนี้นะครับเลยได้เมื่อกี้2รอบติดเลยเนาะนะครับ นะก็ถือว่าได้ดีดองไป <laughs> โอเคนะเผื่อดองครบคนละโวอะไรอย่างงี้เนาะ นะโอเคยังไม่ได้นะครับผมอ่ะขออีกสักทีนะครับขอสักตัวไป นะครับผมอะไรก็ได้ตัวอะไรก็ได้ตัวแจกฟรีก็ได้เอามาเถอะนะสักตัวเหอะนะ โอเคนะครับผมมาดูกันจะได้อะไรหรือเปล่าอุ๊บ นี่ไงพูดถึงมาปั๊บเลยตัวแจกฟรี โอเคนะครับอย่างน้อยก็ได้แจกฟรีนั่นเองนะ อ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูจอถัดไปเลยนะเดี๋ยวจะรีรอบสุดท้ายแล้ววันนี้นะครับผมโอเคเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับครับผมอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นรอบสุดท้ายของวันหรือเปล่านะก็รีเรื่อยๆนะโอเคนะครับผมมา
เอาละ
ก็มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่ารอบนี้นั่นเองนะครับเหมือนจะหลุดเรทไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็นานแล้วนะครับผมที่ไม่ได้มาสุ่มนั่นเองนะ โอเคขอร้องอย่าเพิ่งหลุดเลย โอเคเหมือนจะหลุดไปแล้วนะครับหลุดเรทไปแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> อ่ะรอบ2นะครับตัวอะไรก็ได้นะ ตัวอะไรก็ได้นะครับผมขอให้ได้สักตัว โอเคนะท่านไอท่านองค์อะไรก็มาเหอะ อึ๊บ เรียบร้อยไม่ได้นั่นเองนะครับเหมือนจะหลุดเรทไปแล้วนะตอนนี้ โอเคนะครับผมโอเคนะไปดูจอต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้ดึกมากนะครับผมพูดดังไม่ได้นะแต่เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนั่นเองนะครับผมอ่ะรับตัวนี้นะ โอเคกดไปเลยนะครับว่าจะได้อะไรกันบ้างนะ โอเคตอนนี้มาอัดตอนมืดมากๆนะครับ4ทุ่มผมไม่กล้าพูดดังนะมันจะ5ทุ่มแล้ว นะครับผมโอเคก็เป็นว่าดูกันจะได้ตัวอะไรนะครับ ได้ไหมเอ่ยโอ้โหไม่ได้นะครับตอนนี้มันจะหมดเลทแล้วนะ มันดึกมากๆนะครับตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะมันจะออกตอนเช้าบ่อยๆนะครับตอนเช้าออกบ่อยมาก ไม่รู้เป็นไร ฮึบได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับผมอ่ะจริงๆรอบนี้เปิด3จอเพราะไม่ใช่อะไรนะ คือว่าอีกจอหนึ่งมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมก็เลยเปิดมาแค่3จอก่อนโอเคไปจอต่อไปเลยนะครับ
โอเคนะครับมาต่อกันนะสำหรับวันใหม่นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาต่อกันด้วยตู้ของ อัลเบโดต่อเลยนั่นเองนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับวันนี้วันใหม่รอบแรกเลยนะ โอเคนะครับมาดูกันนะว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับก็แอบหวังอยู่ว่าจะได้อัลเบโดอีกตัวนะ สำหรับรอบแรก <laughs> โอเคนะมาดูกัน ฮึบ ไม่ออกนั่นเองนะครับผมตอนนี้ได้7ดาวเลยนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นเรท7ดาวนะตอนเนี้ยไม่แน่ใจนะครับผม ต่อนะอีกรอบสุดท้ายนะครับได้หรือเปล่าอึ๊บ ไม่ออกได้บาวพเนจร2ตัวเลย โอเคตอนนี้มันจะเป็นเรท7ดาวนั่นเองนะครับยังไงก็ช่างมันนั่นเองนะเดี๋ยวรีไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคนะก็รับชมจอต่อไปกันเลยนะครับ
โอเคนะครับมาต่อกันนะ ขอล็อกตัวเหอะเชลเทียนะไม่ใช่เชลเทียดิอัลเบโดนะครับผมนะโอเคเชลเทียนี่มันตัวแจกฟรีนะ <laughs> โอเคนะ ขอตัวขายสักตัวนะ ปึ๊บมาไหมโอ้โหไม่ออกนั่นเองนะครับผมตอนนี้เรท7ดาวนะ โอ้โหออกแต่7ดาวเลยว่ะตอนนี้ โอเคมาดูกันต่อนะครับจะได้อะไรหรือเปล่านะ รอบนี้ ปึ๊บ เลย7ดาวจริงๆว่ะคนดูนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปดูจอต่อไปเลยนะครับ
มาโอเคนะครับตอนนี้เรามาเปลี่ยนแอปใหม่นะ ผมมาใช้LD Player นะครับในการเขาเรียกว่าไงนะ รีไอดี นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ ไม่รู้สิ รู้สึกว่าลื่นขึ้นนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าช่างมันนะครับ เรามาสุ่มท่านอายนะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมไปดูมาละ คิมันแรงนะ ก็เลยแบบว่าสุ่มอาหารเก็บหน่อยดีกว่านะครับผม โอเคนะ ก็ มา มันอาจจะแพงกว่าตัวของอัลเบโดก็ได้ ใครจะไปรู้นะ โอเคนะครับ รอบแรกก็เกลือนั่นเองนะครับผมได้แต่7ดาวนะ มาดูรอบที่2กันนั่นเองนะครับ จริงๆผมเปิดได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่า ไม่รู้เป็นไรตอนเปิดได้วันนี้มันจะแหลกหน่อยนะผมไม่ค่อยชอบนะ โอเคมา ฮึบฮึบฮึบไม่ออกสักตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูจอถัดไปเลยนั่นเองนะครับผม
โอเคนะครับมาต่อกันต่อนะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ รอบนี้นั่นเองนะ โอเคบอกว่าจะได้อะไรสักอย่าง มาให้มาดูกันนะครับว่า ออกอะไรไหมนะครับ 5จอรอบนี้ ฮึบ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 ไม่ออกเลย เอ้ยแต่มีเรทออก3 8แล้วตอนนี้ก็ไม่แย่เท่าไหร่ มานะครับผม มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ โอเคมาละ ฮึบ โอ้โห ได้ เชลเทียมาตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นตัวแจกฟรีนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันในจออะไรจอหน้าเลยนะครับ
โอเคนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย ผมมีจอผมเปิดจอเพิ่มอีกนะ แต่ว่าผมยังไม่อยากใส่นะ คลิปนี้ก็คือผมเปิดไปประมาณ100กว่าจอนะ ผมจะใส่มาแค่นี้แล้วกัน จริงๆผมเปิดไปมากกว่านั้นอีก แต่ว่าก็ตามที่เห็นนะครับ ได้ตัวประมาณนั้นเลยนั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะ ก็อย่าลืมนะครับผม มาโปรโมทอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็อัดคลิปต่อเลย <laughs> เป็นเพจนัสรันวงการนั่นเองนะครับ ขายรหัสนั่นเองแล้วก็นี่เลยนะครับ อัลเบโดกับไอซ์เนี่ยผมขายราคาเท่ากันนะ เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนราคาทีหลังนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ขออนุญาตเช็คก่อนว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับ collabo นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเลยว่าเป็น collabo ที่ดีพอสมควรเลยนะ ก็ควร ใครจะเริ่มต้นนะครับ ก็เริ่มต้นได้นะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่า skill ของตัวละครเนี่ยมันมี buff อมตะ2ตัวเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ collabo ที่โอเคเลยนะครับ buff อมตะเนี่ยมันสำคัญมากๆนะต่อการเล่นนะ แล้วก็มี buff ล้างอมตะ ไอ้ buff ล้างอะไรนะ ล้างพวกผลลัพธ์ด้วยเนาะ นะครับ แล้วก็มีพวก skill โจมตีอะไรเนี่ยปกติเลยนั่นเองนะครับ ก็ทำ9ดาวได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็บอกเลยว่า collabo เนี่ยนะ จัดว่าเด็ดนะครับ แล้ว skill ค่าแฝงเจ้าตัวเนี้ยโหดมากๆนะท่านไอนะ โอเคนะครับผมประมาณนี้ละอ่ะก็ เหมือนเขาเรียกว่าไง collabo เลมเลยนะรีซีโร่แล้วก็เหมือนเอเลนนะเอามาบวกกันนะนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะขอบคุณรับชมจบใครที่รับชมจบก็ฝากขอบคุณด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคนะก็ไม่มีอะไรมากแล้วคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
Me, you say your white name one more time, I'ma delete all that motherfucking money that I your motherfucking ass. I'ma top my motherfucking back it up and tell the bitch that you fuck up motherfucking bitch. I don't know what you say you tap before, bitch. I swear to God, that be a motherfucking tap on.